ผมพาทุกคนมาที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ บนเส้นทางระหว่างอำเภอดอนตูมไปที่นครชัยศรีครับ ทุกวันนี้ถนนเส้นนี้นะครับ ได้รับการปรับปรุงให้มีเกาะกลางนะครับ เป็นถนน2เลน ฝั่งละ2เลนนะครับสวนกัน เป็นลาดยางซึ่ง เพิ่งทำใหม่นะครับ สามารถย่นระยะทางจาก ย่นระยะเวลานะครับ จากอำเภอดอนตูมไปที่อำเภอนครชัยศรีได้อย่างมากนะครับ และสามารถต่อเนื่องไปออกที่นครชัยศรีนะครับทะลุถนนเส้นเพชรเกษม รวมถึงถนนบรมราชชนนี และในอนาคตอันใกล้นะครับ จะมีทางจุดทางขึ้นทางด่วนนะครับ อีกจุดหนึ่ง บริเวณที่ เราสามารถขึ้นได้ง่ายนะครับย่นระยะเวลาได้มากในการเข้าถึงตัวกรุงเทพนะครับ และตรงนั้นก็คือห้วยพลูนะครับ ห้วยพลูนะครับคือตำบลหนึ่งนะครับ ของอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม วันนี้เราจะไปดูว่า ศักยภาพของพื้นที่เป็นยังไงณปัจจุบันนะครับ วันนี้ติดตามผมไปนะครับ ผมอ๊อดบางเลนครับ อยู่กันที่ห้วยพลูแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตลาดนัดห้วยพลูนะครับ เป็นวันจันทร์
ครับแล้วผู้การกำลังกับนะครับ
ครับ
ก็อยู่โครงการเรา ไม่มีนะครับแต่สินค้าทุกสิ่งทุกอย่างก็ราคาประหยัดราคาถูกนะครับ
ที่นี่นะครับจะมีตลาดนัดใหญ่นะครับ2วันคือ
การชนะนะครับ
วันศุกร์แล้วก็วันจันทร์นะฮะ
เราที่เราก็จะอยู่ในที่มีสำหรับนะครับเราก็ต้องกลายเป็นคน
ด้านหน้าของผมก็คือทางเลี้ยวนะครับ ถ้ามาจาก
นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง
วัดหลวงพ่อสมหวังมาจากดอนตูมนะฮะ
ที่ราคาประหยัดประหยัด
ด้านหน้าจะเป็นแยกที่จะไป
ที่เราจะได้
โรงพยาบาลห้วยพลูวัดห้วยพลูนะครับ
และ กลายเป็นส่วนเลยนะครับ
จะสังเกตว่าช่วงเย็นๆเนี่ย รถค่อนข้างจะติดเลยทีเดียวช่วงนี้นะฮะ รถติด เท่ากับว่าสภาพเศรษฐกิจที่เนี่ยโต จริงไหมครับ ทำเลที่มีศักยภาพย่อมมีการเดินทางมีการสัญจรเยอะ เพราะฉะนั้นแล้ว ในอนาคต ห้วยพลูยังโตได้อีกเยอะนะครับ ครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาที่โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะครับ เป็นโครงการ บางใหญ่กาญจนบุรี ซึ่งมีจุดขึ้นลงตรงนี้นะครับ จากตรงจุดนี้นะครับ เราสามารถขับรถไปที่ห้วยพลูได้ ในระยะเวลาไม่เกิน 3 นาทีเองนะฮะ และถ้าเรามองว่าที่นี่มีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจอะไรบ้าง ถ้าในแง่ของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ คุณรู้จักวัดบางพระไหมครับ ตลาดน้ำลำพญา ดูบัวนะครับ รวมถึงสถานที่เที่ยวอื่นๆ ในจังหวัดนครปฐม จากตรงนี้ไปได้แบบใกล้ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางใกล้มาก ไม่ไกล ไม่นาน สะดวก แถมในอนาคตเมื่อการสัญจรตลอดจนกระทั่งถนนหนทางต่างๆ เรียบร้อยนะครับ การเดินทางจะเป็นอะไรที่รวดเร็วประหยัดเวลานะครับ one day trip ของท่านจะมีความสุขมากๆ กับการมาที่ห้วยพลูและบริเวณใกล้เคียง เป็นที่แน่นอนนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นะครับ การเดินทางมาที่นี่นะครับ จะสะดวกรวดเร็ว โดยการที่มีทางยกระดับและมีทางขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะครับ ระบบเศรษฐกิจกำลังโตนะครับ แล้วถ้าเผื่อในอนาคตอันใกล้ เรามีโครงการอาคารพาณิชย์ดีๆ เกิดขึ้นที่ห้วยพลู เป็นที่แน่นอนว่ามันน่าสนใจมากนะครับ เป็นแหล่งเศรษฐกิจใหม่ ซึ่งเศรษฐกิจที่กำลังโตนะครับ ก็ต้องการพื้นที่ต้องการการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะ คิดว่าในอนาคตอันใกล้ที่นี่มีอนาคตมากนะครับ